สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ้อกับยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า ช่องอยู่ช่องยายม้วนคนเดิมคือเก่าละจ้า มื้อนี้ยายม้วนมาลงทงลงทาจ้าพี่น้อง มาฆ่าหญ้าเข่าจ้าพี่น้องเบิ่งติล่ะ เข่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งคูนะคันแท้นะ หยังกระดอกกระเดี่ยจ้าพี่น้อง ไปก็สิบ่ได้จ้ามันหกแยง ก็ได้ว่า ให้เพิ่นมาฆ่าหญ้าให้เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งคูนาทั้งพุ่นจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันหกหยังกระดอกกระเดีย ยายม้วนไปหาเข้าไปก็บ่ได้จ้าไปเบิ่งให้เบิ่งนะ บูบ่สอดคูคันแท้นะ หกหยังกระดอกกระเดียพี่น้องเกิดขึ้นมางามหยังแผ่งามก็เข้าก็น้ำจ้า เข้ากันเขาก็เริ่มประมาณซ้ำนี่แหละจ้า เดี๋ยวเห็นต้นเข้าจ้าหญ้าหบบ่เบิด เฮ็ดกินยากกินซ้าจ้าพี่น้องจ้า ทั้งสีดยาจ้ะพี่น้อง ใกล้จะเบิดถังแล้วจ้ะ ยังท่านได้เพราะงานนะอยู่ เอ้ยพ่อใหญ่แต่มันจะสีดอยู่แต่บันเก่าเนาะ จ้าข่อยสิพอว่าเนาะนี่เนาะ เบิ่งคูนะที่ละพี่น้อง หญ้าจะมาท่วมคอ มันสิไปได้บ่ เพิ่นห้องมา เร่งเครื่องแหน่เพิ่นว่า ยายม้วนพยานอย่าบ่ทั่วนะเพิ่นว่าผ่อนเครื่องแล้วลงทีละ เบิ่งเร่งให้เราอีกจักหน่อยเบิ่งพี่น้อง คอยแหงแล้วว่า หยับลงหยับลงเครื่องก็ได้ เร่งเครื่องให้เราอีกเบิ่งก่อนพี่น้อง สมัยเฮ็ดนาซิ่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาดำ ดกก้า ตกก้า ดกก้าดำ สมัยลูกสมัยหลานเฮ็ดกินง่ายๆ บ่มีการดำ ไถหว่านมันกะฆ่าหญ้าจ้ะพี่น้อง กินกับหว่านกับหญ้า บ่ไป มันมา ออกมา ออกมา บ่ มีแต่หั้นน่ะ ต่อหน้าเจ้าน่ะ ข้าวมันท่วมแล้วล่ะ อย่าถูมาใส่ข่อยเด้ ฆ่าหญ้าเด้อ ไปฆ่าคนเด้ ละไปแต่หั้นละ หน้าเดียวมันก็ตายดอก ไปหยังพุ้น เอ๊ะ บ่อนหญ้าเขา หญ้าบ่ถึงนี่ จ้า ยายม้วนฉีดยาฆ่าหญ้า กะเพิ่นสิแล้วไฮ่นี่แหละจ้าพี่น้อง กะขอโตไปเพียงส่ำนี้นะคะ มื้อหน้าพ้อกับยายม้วนใหม่จ้า สวัสดีค่ะ